สวัสดีครับ วันนี้เฮียป๋องพามาชม คนเลี้ยงเหี้ย EP 2 นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
อะไรมาทางไหนพี่เล็ก
ฮะ
มันมาทางไหน
ไก่มงคลไง
ไอตัววันนั้นอะนะ เดินไปใกล้มันได้ไหมเนี่ย
ได้นิดหน่อย แต่ออกงานหา
ครับ
โนได้โนวิ่งมันทางนู้นตัวนึงเนี่ย
ครับ มงคล มึงกินเยอะไปนะเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมไอ้นางถึงไปล่ะ
ไอตัวฝั่งนู้นหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนู้นที่มัน
ตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่น้องคนละตัว เป็นไรพี่เล็ก
ฮะ
หา
โขงไก่
โครงไก่
โอ้ลูกชิ้นไม่ไหวป๋อง ลูกชิ้นทีถุง20 บาทหรือ10 ถุงก็ไม่พอมัน
อ่า
หมดแล้วเมีย
เอาอีกเหรอ
ก็ไม่ไป เหลือลูกน้องเธอตั้งวิ่งตวงนะวิ่งเมื่อกี้
นี่กี่วันให้มันครั้งหนึ่งพี่เล็ก
แล้วแต่มันมา
แล้วแต่มันหิว
เอเริ่มมาติดต่อหลายวันแล้วเนี่ย
มันหิวมันก็มาอย่างเงี้ยเหรอ ไอตัวนี้ใหญ่สุดไหม ไอเปียกไอตัวเปียกตัวนั้นล่ะ
เอ๊เดี๋ยวต้องเล็กพี่เล็กหญิงบอกว่ามีมาตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องดูว่าใช่มันหรือเปล่ามันตัวนี้มันเชื่องเลย
อุ้ยเอาไปก่อนอ่ะ
มันกินแต่อาหารดิบเหรอ
สุกก็กินไก่ต้มมันกินแต่นี่พี่เซฟมันไว้ไง
อ๋อ
ไม่งั้นมีเท่าไหร่ก็หมดไม่มีเหลือ
โอ้ยไปใกล้แล้ว
อย่า
มันทำร้ายไหมพี่เล็ก
ฮะ
มันทำร้ายพี่เล็กไหม
ได้กลิ่น
หา
มันได้กลิ่น
อ๋อ
ข่าว
มันเหมือนมันรู้ว่าจะมีใครอีกตัวมาหรือเปล่าเนี่ย
มาวิ่งไปวันนั้นเนี่ยกี้เนี่ยวิ่งเห็นไว้ตัวเนี่ย
มันไปแล้วมันพักอยู่ไหน พักใต้ร้านพี่เล็กก็เหรอ มันพักอยู่ใต้ร้านพี่เล็กนี่เหรอ
ไอ้ตัวนี้อยู่ทางโน้น เอาปุ้ยมาดิปุ้ยมาพวกมาปุ้ยปุ้ย ไปไหนเอ้า
คนให้ผิดมือมันกินชิ้นใหญ่ไปว่าพี่เล็กติดคอ ติดคอว่ะ
พรุ่งนี้พี่มาเอาอะไรยังไง
มันเป็นไร
คอติดคอ
ติดคอ
มันสีส้มมันที่โทรมา
ให้ทั้งถุงกลัวมันกินถุง
ใครจะไปเอาก่อนจะมาก็อีก รอไปอ่ะ
นี่พี่ยะ
ปุ้ยไปหาพวกแล้วปุ้ย
เหี้ยเอ้ย
เอา ไปเรียกไอ้ปุ้ยอย่างนั้นได้ยังไง
มันไม่รับมุกเลยอ่ะ
นู่นไงนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นไง
ถ้าเกิดสุกมันกินไหมพี่เล็ก
กินหมด
สุกก็กิน
กินหมด สุกดิบ เมื่อวานก็ให้ไข่ดิบ
เหรอ
ให้ไข่ดิบไป5 ลูกโอ้โหอะไรอร่อย
เอาเหรอ นี่มันไม่มีฟันเคี้ยวนี่หว่า มันกลืนเลยใช่ไหม หิวน้ำเหรอ
อยู่นั่นน่ะ
ผมฝังมันหรือเปล่าเนี่ย พี่เล็กพี่เล็กมันติดคอป่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราเห็นที่มีอะไร
ดีครับจาน มันติดคอมั้งพี่เล็ก
เดี๋ยวมันก็ย่อนมัน
ชื่ออะไรมงคลเหรอ มงคลมากินน้ำนะ ให้กาแฟมันจะกินไหมเนี่ย
ไม่อิ่มหรอก
กิโล หมดไปกิโลแล้ว
สองตัวป่ะถุงละตัวป่ะเมีย
สองโครงแล้วเหรอ
โอ้
พวกหมูพวกอะไรมันกินได้ไหม
สองตัวเนี่ย
พอแล้ว ถอยออกมา มันเลียหรอก
มันจะมาเลียอะไรหรอ
มันเลีย มงคลไปเลยกินอิ่มแล้วก็กลับบ้านตัวเอง
พรุ่งนี้ก็มาใหม่
เออกินทุกวันเลยตอนนี้เป็นไรไม่รู้อ่ะ
ท้องเปล่า
ท้องกับใคร
มันมีลูกมันเคยมีลูก
เอาตัวเมียเหรอ
มันเป็นตัวเมียดูพุงมันดิ
ตาย
เนี่ยแล้วมันจะหายไปพักหนึ่งเลยพอมันคลอดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันมีไอ้ไหนละไปไหนแล้วล่ะ
มามงคลมา
ต้องไม่ให้เห็นคนมันถึงจะกลับไอ้เนี่ย
อ๋อมันจะกินน้ำ